เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่คุณแก้วนะครับเจอตอนที่ไปนอนเฝ้าพี่สะใภ้ที่โรงพยาบาลครับ คุณแก้วเนี่ยเล่าให้ฟังว่า คืนวันที่เกิดเหตุ คุณแก้วเนี่ยอยู่บ้านครับ เพราะมีกินเลี้ยงเล็กๆกันระหว่างญาติพี่น้องด้วยกัน ขณะที่กำลังคุยไปกินไปนั้นเนี่ย พวกเด็กเล็กๆเนี่ยก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน แตงกวา น้องผู้หญิงคนเล็กสุดถือแก้วเดินไปเดินมาครับ สักพักเนี่ยก็ไปหยิบเอาปากขวดที่แตกเป็นปากฉลามแหลมๆเนี่ย ขึ้นมาครับแล้วก็ถือเดินไปเดินมา พอแม่ของน้องแตงกวาเนี่ยแม่ของน้องแตงกวาก็คือพี่สะใภ้ของคุณแก้วนะครับ เห็นแล้วเนี่ยก็กลัวจะเกิดอันตรายขึ้นมาก็เลยรีบวิ่งจะเอาเศษขวดออกจากมือลูกแล้วจังหวะเดียวกับน้องแตงกวานะครับปล่อยมือจากเศษขวดซึ่งมันกำลังจะหล่นจากมือพอดีครับแม่เลยเอามือไปรองรับ ก่อนที่มันจะตกลงทิ่มเท้าน้อง ปรากฏว่าขวดเนี่ยมันบาดมือแม่ของน้องแตงกวาเลือดก็ออกเต็มไม้เต็มมือครับก็เป็นแผลยาวอยู่พอสมควรไม่สามารถจะทำแผลเองกันได้ก็เลยเนี่ยต้องพาแม่ของน้องแตงกวาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลกันตอนกลางคืนนั้นเลย โดยที่คุณแก้วเนี่ยก็ไปกับเขาด้วยครับ พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยเข้าแผนกฉุกเฉินได้เนี่ยก็เลยทำแผลเย็บหลายเข็มมาก คุณหมอเนี่ยก็ดูแล้วว่าบอกให้นอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการครับ ก็กลัวว่าแผลเนี่ยจะอักเสบติดเชื้อเพราะพี่สะใภ้เนี่ยมีไข้ขึ้นสูง และคุณแก้วเนี่ยก็เป็นผู้โชคดีที่ได้อยู่เฝ้าพี่สะใภ้ครับ ในคืนแรกเนี่ยได้นอนห้องรวมนะครับเนื่องจากไม่มีห้องว่างเลยห้องพิเศษ จนช่วงเย็นของอีกวันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาบอกว่าได้ห้องพิเศษแล้วก็เลยให้ย้ายไปเข้าห้องพิเศษนะครับ ลักษณะของห้องเนี่ยก็คือเมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดีเลย มีทีวีตู้เย็นระเบียงเนี่ยจะอยู่ข้างหัวนอนครับ คุณแก้วก็จัดแจงเก็บของเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ขออาบน้ำก่อน พอค่ำๆเนี่ยญาติก็พาน้องแตงกวามาหาแม่นะครับ แต่พอตอนจะกลับเนี่ยนางเนี่ยงอแงมาก อยากจะขออยู่โรงพยาบาลด้วย ก็เลยปล่อยเลยตามเลย คืนนั้นเนี่ยคุณแก้วกับน้องแตงกวาเนี่ยก็ปูผ้านอนกันข้างๆเตียงพี่สะใภ้นั่นแหละครับ ช่วงดึกๆเนี่ยเมื่อคุณแก้วกำลังจะเคลิ้มๆจะหลับนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินมาเคาะห้องเพื่อขอวัดไข้ เขาบอกพี่สะใภ้เนี่ยว่าไม่มีไข้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กลับบ้านแน่นอน แต่คุณแก้วเนี่ยรู้สึกว่าพยาบาลเขามองน้องแตงกวาอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะออกจากห้องไปครับ แล้วพอคุณแก้วเนี่ยเตรียมตัวจะนอนอีกรอบอยู่ๆน้องแตงกวาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาทำท่าเล่นจ่าเอครับ คุณแก้วก็คิดว่านางเนี่ยคงเล่นกับคุณแก้ว ก็เลยดุไปว่านอนนอนเดี๋ยวให้พยาบาลมาฉีดยานะ เมื่อผ่านไปเนี่ยจนคุณแก้วใกล้จะหลับแล้ว พี่สะใภ้เนี่ยก็เรียกคุณแก้วอีกว่าให้ดูน้องแตงกวาหน่อยเห็นเนี่ยน้องเดินเข้าห้องน้ำไป คุณแก้วก็เลยลุกไปดูครับก็แอบได้ยินนางคุยกับใครก็ไม่รู้ในห้องน้ำครับ พอออกมาเนี่ยก็หันมาบอกคุณแก้วว่า พี่เขาพาหนูมาฉี่แล้ว คุณแก้วนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับในใจก็เริ่มหลอนๆแหละตอนนี้ แล้วพอน้องเนี่ยออกมาน้องก็ไม่นอนครับเอาแต่เล่นจ๊ะเอ๋ พอถามว่าเล่นอะไรอยู่คนเดียวทำไมถึงไม่นอน น้องแตงกวากลับบอกว่า ก็เล่นกับพี่เขา ถึงตรงนี้แหละครับคุณแก้วขนลุกขึ้นมาเลยครับตอนนั้นเลยต้องพูดออกไปลอยๆว่า แค่มารักษาตัวนะไม่ได้มาแย่งที่ทางอะไรพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว จากนั้นเนี่ยน้องก็นอนครับคุณแก้วก็หลับไปส่วนพี่สะใภ้เนี่ยหลับยาวเลยคงเพราะฤทธิ์ยาด้วยละมั้ง กลางดึกเวลาเที่ยงคืนนะครับคุณแก้วก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อเห็นพี่สะใภ้เนี่ยลงจากเตียงมานั่งกอดน้องแตงกวาแล้วก็ร้องกรีดกรีดกรีดนะครับเสียงเนี่ยดังลั่นตึกเลย คุณแก้วก็ตกใจว่าเฮ้ยพี่สะใภ้เป็นอะไร พยาบาลนี่แตกตื่นวิ่งเข้ามาดูกันครับ มือพี่สะใภ้เนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลย แผลที่เย็บเนี่ยมันเหมือนฉีกขาดนะครับพยาบาลจะต้องทำแผลให้ใหม่แล้วก็ห้ามเลือดให้ แต่พี่สะใภ้เนี่ยไม่ยอมปล่อยน้องแตงกวาเลยครับ กอดไว้อยู่ตลอด คุณแก้วเลยต้องไปแกะไปแยกเอาน้องออกมานะครับพอน้องออกมาอยู่กับคุณแก้วแล้วเนี่ยพี่สะใภ้ก็ยังบอกอีกว่าอย่าปล่อยตัวน้องนะกอดเอาไว้ แล้วให้คุณแก้วโทรหาสามีของแกให้มาทีจะย้ายโรงพยาบาลครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องแตงกวาตายแน่ๆเมื่อคุณแก้วได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจนะครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ก็โทรหาสามีของแกให้นะครับ ประมาณ40นาทีนะครับสามีของพี่สะใภ้คุณแก้วเนี่ยถึงมาครับ แต่ก็ยังย้ายออกทันทีทันใดไม่ได้นะครับต้องรอคุณหมอเจ้าของไข้ก่อน แต่พี่สะใภ้เนี่ยไม่ขอเข้าไปรอที่ห้องนั้นอีกครับต้องออกมารอตรงแถวเคาน์เตอร์พยาบาลแทน ระหว่างที่รอหมอกันเนี่ยพี่สะใภ้เนี่ยถึงยอมเล่าให้คุณแก้วฟังว่า ตอนที่แก้วหลับเนี่ยพี่เนี่ยได้ยินเสียงแตงกวามันหัวเราะ ก็เลยลืมตามาดูเห็นแตงกวานอนอยู่บนโซฟา แต่นอนบนตักผู้หญิงคนหนึ่ง ผมซอยสั้นมีแผลเป็นยาวใหญ่บนใบหน้าดูยังไงเนี่ยก็ไม่ใช่คนแน่ๆแล้วแก้วก็นอนอยู่ที่พื้นข้างโซฟา ข้างเท้าของผู้หญิงคนนั้นเลย พี่เนี่ยเรียกแก้วยังไงแก้วก็ไม่ตื่น เรียกแตงกวาก็ไม่สนใจเอาแต่นอนหัวเราะอยู่อย่างนั้น พอพี่เรียกบ่อยๆเข้าผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองหน้าพี่นี่แทบช็อกเลย หน้าซีกที่หันมาเนี่ยยุบหายไปทั้งแถบเลยพร้อมกับแสยะยิ้มแล้วก็มีเสียงพูดออกมาโดยที่พี่ไม่เห็นว่าเขาขยับปากเลยแม้แต่น้อย เขาบอกว่าเด็กคนนี้น่ารักขอเอาไปเลี้ยงนะ แล้วเห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เอาผ้าเหมือนจะเป็นผ้าของโรงพยาบาลจะมารัดคอแตงกวาพี่เนี่ยเลยกระโดดจากเตียงที่จะไปดึงแต่คว้าเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ถึงตัวแตงกวาสักที คว้าโดนแต่เสาน้ำเกลือเนี่ยจนพี่เห็นแตงกวาเริ่มจะดิ้นดิ้นพี่เลยนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยนึกบทสวดอันไหนได้พี่ท่องหมดแต่มันก็ไม่ไป จนท้ายสุดเนี่ยพี่โมโหเลยบอกไปว่า ถ้าไม่ปล่อยลูกกูกูจะแช่งมึงให้ทุกข์ทรมานมากกว่าที่เป็นอยู่ร้อยเท่าพันเท่า จะแช่งให้ตกนรกขุมที่ลึกและทรมานที่สุด พอพี่พูดจบก็คว้าตัวแตงกวามากอดไว้ได้ แล้วก็ร้องกรีดอย่างที่แก้วเห็นนั่นแหละ พอหันมาถามแตงกวาเนี่ยแตงกวาก็บอกว่า พี่คนนั้นน่ะใจดีเล่นกับหนูเล่านิทานให้ฟังและเอาสร้อยดอกไม้สวยๆมาใส่คอให้หนูด้วยแต่กลิ่นมันแรงมากแล้วก็แน่นจนเกือบหายใจไม่ออก พี่ๆผู้ช่วยพยาบาลที่นั่งฟังอยู่ถึงกับหน้าเสียเลยครับแถมยังบอกว่า คนที่พี่สะใภ้ของคุณแก้วเจอเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าผู้ช่วยคนเก่า แกเนี่ยขึ้นไปตากผ้าช่วงที่มารับเวรบนดาดฟ้าชั้น7ของตึกครับ แล้วก็ไปเจอเด็กเล็กลูกแม่บ้านที่ขึ้นมากับแม่ กำลังจะไปเก็บของเล่นข้างนอกระเบียงดาดฟ้ากัน แกเนี่ยก็เลยอาสาปีนออกไปเก็บให้นะครับแต่ก็เกิดพลัดตกลงมาหน้าเนี่ยกระแทกลูกกรงชั้น5ชั้น4และ3จนร่างมาค้างอยู่กับเหล็กแหลมลูกกรงระเบียงชั้น2ครับก็คือห้องที่พี่สะใภ้ของคุณแก้วนอนอยู่นั่นแหละ คนป่วยทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีเด็กเนี่ยก็ไม่เคยเจออะไรนะแต่ถ้ามีเด็กมาอยู่ด้วยเนี่ยก็มักจะเจอแบบนี้ทุกราย และที่ให้พี่สะใภ้ของคุณแก้วเนี่ยอยู่ก็เพราะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีเด็กเลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรครับ เมื่อคุณแก้วได้ฟังเนี่ยก็หลอนเลย ไม่กล้าเดินเข้าไปห้องน้ำหรือทำอะไรเลยนะครับก็รอจนพี่สะใภ้เนี่ยเสร็จแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลนี้ไปนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน